พี่ลองล้วงดูพี่จะเจอ ถ้าพี่รู้สึกได้ว่าจะมีอะไรเป็นแท่งๆนั่นแหละคือช่วงคอมดลูกของเขา
ครับ เขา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 
เขาจะเบ่งสวนเราหน่อย
เขาเบ่งสวนครับ
ใช่ครับเราต้องทำมือเขาจะเบ่งสวนเราหน่อย
A few moments later.
เดี๋ยวดิ เฮ้ยไปไล่ ไปไป ไปวิ่งไล่เชือก ไปต่อ วิ่ง โอ้ มันเป็นแอ่ง พลาด แต่ว่าเรียกพลาด หัวทิ่มจุกเลยยังไง
หันไปช่างภาพหลัง
ล้มครับ
พี่จะพันมือพอ
ได้แล้วทำไงต่อครับ
ไป
พี่เอามันเข้าคอกแล้ว